เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเกียร์ทิ้งท้าย อ่าโคลโบเครยอนชินจังนะครับผมก็ อีกไม่นานอ่าโคลโบเครยอนชินจังก็จะไปเลยเนาะก็จะก็จะมาเปิดเกียร์ทิ้งท้ายแล้วกันนะครับรูบี้ผมก็ไม่พอนะครับที่จะเปิดตัวละครเนาะก็เลยเปิดเกียร์แทนนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมก็ได้ตัวละครอ่าเครยอนชินจังครบเซตหมดแล้วนะครับก็เลยก็เลยเปิดเกียร์นี่แหละน่าจะดีที่สุดนะครับผมโอเคเนาะ ก็จะมาเปิดสักหนึ่งรอบก็พอนะครับผมก็อำลาโคลโบเครยอนชินจังเนาะ สองตัวโหดก็จะไม่มีขายเลยนะครับผมไม่มีวางขายเลยเนาะก็มีแต่ต้องซื้อเอาในกลุ่ม Facebook LineRangers นะครับผมหรือว่าทางเพจอ่าเพจ Line Rangers อ่าเพจกอนซุดเพจ Red Ant ก็ได้นะครับผมมีขายอยู่นะอืม ก็มาครับผมเปิดแค่หนึ่งรอบเนาะอ่ายกเลิกเก้าครั้งดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อำลาแบบไม่เพิ่มโอกาสนะครับผมไป โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะเกียร์ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือว่าจะได้ดีหรือเปล่านะดาบสีดำแห่งความมืดแต่ผมคิดว่าน่าจะเกลือแหละแต่ก็มาเปิดนะครับผมเพราะว่าอำลานะครับโอเค ตัวต่อไปครับผม หน้ากากหุ่นยนต์โอ้โห ไม่ได้ครับผมไม่ได้ ฮะจะบอกนะว่าขบวนการห้าดาวล้วนนะครับ ดาบคริสตัลเกิน เฮ้ยขอเจ็ดดาวก็ได้นะแบบผมอยากได้เจ็ดดาวอ่ะเจ็ดดาวเรนาร์ดก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม รองเท้าฟีนิกซ์ คือถ้าผมไม่เปิดแบบเพื่อโอกาสนี่มันจะไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวใช่ไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปรองเท้าโอเครองเท้าได้อยู่นะครับผมรองเท้าได้อยู่ ก็ผมมีรองเท้ารถแร่แล้วประมาณกี่ชิ้นแล้วนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะสองสามชิ้นแล้วแหละโอเคต่อไปครับผมแหวนสายฟ้า เรียบร้อยครับผมไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวเลยนะครับก็ ไม่เป็นไรครับผมก็เก็บรูบี้ต่อไปนะก็ไม่รู้ว่าจะเก็บถึงขนาดไหนนะครับผมโอเคได้สามชิ้นแล้วนะ ก็ผมน่าจะเอามาใส่ให้ อืมเนเน่จังใช่น่าจะเอามาใส่ให้เนเน่จังครับผม ใส่ให้เลยแล้วกันนะครับ เสียดายที่อ่ะ ผมไม่น่าจะปั้นเนเน่จังอัลต้าได้แล้วนะเพราะว่าเอ้ยไม่น่าจะปั้นเนเน่จังอ่าก่อนวันที่สิบก่อนวันที่ยี่สิบแปดได้แล้วเพราะว่าผมขาดกบแดงอีกหนึ่งตัวนะครับผมหรือว่าสองตัวนี่แหละนะครับ ถ้าผมถ้าผมได้กบแดงอีกหนึ่งตัวผมก็จะเอาเนเน่จังตัวที่ตัวนี้มายัดใส่เหมือนเดิมครับผม ประมาณนั้นโอเคแต่ก็ไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี กันดีกว่านะครับผมก็ ตอนนี้วันอ่าตอนนี้ก็ relic แล้วนะครับผมวันนี้วัน วันอังคารใช่วันนี้วันอังคารนะก็ relic ประมาณกี่วันแล้วเนี่ยประมาณ สองสาม วันได้นะครับผม เล่นสักห้ารอบก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าภารกิจผมเคลียร์เสร็จแล้วนะ โอเคลองทีมนี้แล้วกันนะครับผม มา ผมคาดว่านะ ชินจัง อ่า ชินโนสุเกะ แล้วก็ฮิมาริแอนชิโร่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่งในอนาคตเลยแหละ เดือนหน้าผมก็คิดว่ามันน่าจะเก่งอยู่นะครับ แล้วก็ในราคาในในตลาดในตลาดเกม Line Rangers ก็น่าจะขายได้ราคาสูงด้วยนะครับผมก็ถ้าใครมีก็เก็บไว้ดีๆนะครับผม แล้วก็สามารถแบกทีมได้ดีด้วยนะครับ สองตัวนี้เนาะ เหมือนเขาจะมาเหมือนเขาจะมาใช้แทนคาริสแล้วนะครับผมฮิมาริเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะใช้คาริสกับฮิมาริสองตัวเลยก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะนิยมใช้ฮิมาริสองตัวนะครับ ใช้ในทีม A แล้วก็ทีม B ด้วย ซึ่งผมก็มีฮิมาริสองตัวนะใน ไอ ดี นี้ ถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่าเรื่องเกียร์เรื่องอะไรก็ยังไม่ลงตัวนะครับ ก็ต้องเก็บกบต่อไปเนาะ ไอทีนี้ก็มีกบอยู่ สิบเจ็ด ตัวนะครับ เดือนหน้าก็หอคอย สองตัว กบดำหนึ่ง กบชมพูหนึ่งนะครับ ก็เป็น สิบเก้า ตัว คือผมผิดแผนนิดหน่อยก็คือผมไม่สามารถปั้นเนเน่จังได้นะครับ ผมปั้นเนเน่จังให้เป็นอัลตร้าได้เพื่อรับกบเนาะ เกือบตายแล้ว เกือบแล้ว คือป้อมเกือบแตกครับผมเมื่อกี้ โอเค เสียดายนิดหน่อยเนาะ แล้วก็กลุ่ม Line Rangers ตอนนี้เต็มแล้วนะครับผม กลุ่ม Line Rangers กลุ่มที่ สิบเอ็ด เต็มแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เต็มแล้วนะครับ คือก็เต็มถือว่าเต็มโอเคอยู่นะ ถือว่าเต็มช้านะครับผม อืม ก็เดี๋ยวอาจจะสร้างกลุ่มใหม่ก็ได้นะครับผม ต้องรอติดตามเนาะ สำหรับใครที่แบบไม่มีเพื่อนช่วยเล่นเสียงพิเศษ ไม่มีเพื่อนส่งค่า F อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ไอ้นี้ก็อาจจะเอามาทำ อ่า คอนเทนต์ขบขันตลกๆอะไรก็ได้แบบเอามาแบบ โคลาโบเครยอนชินจัง วี เอส กับโคลาโบสลามอะไรประมาณนี้นะครับผม อาจจะเอามาดวลกันแบบครบเซตเลยก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม คือถ้าผมปั้น ถ้าผมจะปั้นตัวแรกของทีมเป็นแม็ก ผมจะปั้นชินจังละกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว damage นะครับผม แล้วก็ฮิมาริอ่ะ มันเป็นตัวป่วนมากกว่า แล้วมันไม่ แล้วมันไม่มี damage ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็เลยจะปั้น ปั้นอันนั้นดีกว่านะ อืม ปั้นโคลาโบ เอ้ย ปั้นชิโนสุเกะดีกว่านะครับ อืม แล้วก็ต่อไปก็น่าจะปั้นฮิมารินั่นแหละครับผม อืม ประมาณนั้นนะครับ เดือนหน้าก็จะเก็บ ruby ยาวๆเลยนะ แบบไม่สุ่มนะครับผม อะไรประมาณนี้ ยกเว้นแต่จะมีแสงมืดตัวเก่ามานะครับ เอามาขายเนาะ แพ้หรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวจะแพ้นะเนี่ยนะครับผม โอเคก็ลองดูแล้วกัน ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับผม ผมแพ้เพราะว่าน่าจะไม่มีตัว damage ธาตุไม้นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ผมก็หวังเล็กๆว่าจะชนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ชิโนสุเกะผมแบกอย่างเดียว คือแบบธาตุน้ำมันเจอกับแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับผม อะไรประมาณนี้ โอเค ตัด ตัดสินใจผิดพลาดไม่เป็นไรครับผม โอเคไม่เป็นไรนะครับผม เจอ damage เจอเจอสลิปปืน shotgun ด้วยผมก็ลืมดูไปนะครับ แต่ว่าผมอาศัยฮิมาริป่วนไงแต่มันก็ป่วนไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเครอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ริมูรุแม็กหรอ ริมูรุแม็กก็ยังไม่กล้าเสี่ยงนะครับอ่าทีมนี้เอามาเทเลสึยังดีกว่า เออทีมไหนดีทีมไหนดี แล้วก็ซีรีส์ดูเกียร์เดี๋ยว ไม่ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนเหมือนกันนะครับผมยังรอจังหวะอยู่ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นซีรีส์แบบอ่าซีรีส์ทำมันนี้ไปหน่อยมันตัดยาวแล้วก็ น่าจะทำน่าจะใช้เวลานานอะไรประมาณนี้โอ้โห โอ้โห ทีมนี้หรอ ผมลองทีมนี้แล้วกันนะครับผมถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าชนะก็จะขึ้นทองสามถ้าแพ้ก็ตกก็อยู่เงินเงินหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม โอเค โอ้โหซีรีส์ผมโดนโดนโดนสกัดเลยอ่ะซีรีส์ผมก๊อปไม่ได้เมื่อกี้ สู้สู้สู้ ผมอาศัยฮิมาริป่วนนะครับผม หวังว่าฮิมาริจะไม่ตายนะเพราะว่า damage ธาตุน้ำก็มีแค่ซีรีส์เป็ดแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ skill ฮิมาฮิมาริมันมีฟื้นฟูพลังฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็มี มีฮิวเลือดอ่ะประมาณนั้นครับผม โอเค เสียดายแอบเสียดายนิดๆที่แบบไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวนะเนี่ย <laughs> ถึงแม้ว่าจะเพิ่มถึงว่าถึงแม้ว่าจะเปิดตอนไม่เพิ่มโอกาสก็เถอะนะครับผมแต่ก็มันแต่มันก็แอบเสียใจนิดๆเพราะว่าสองร้อย ruby ก็ละลายไปกับตานะครับผม โอเค ถ้าเกลือก็เก็บกบต่อไปครับผมเรียบร้อยชนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็มาเล่น พี วี พี กันต่อที่ ไอ ดี สลามดีกว่านะครับโคโลโวสลามเนาะ ก็ ไอ ดี นี้ก็อย่างที่เห็นครับผมคือน่าจะคืบหน้าไปแล้วนะครับผมตอนนี้ กบดำและก็กบชมพูผมรวมทั้งหมดได้ประมาณยี่สิบตัวแล้วนะครับผม นี่ก็สามารถปั้น max ได้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมรอรออ่า อ่าเครนชินจังครบเซต ไอ ดี นั้นก่อนนะครับผมให้ อ่าอะไรอะ มีกบยี่สิบตัวนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยเอามาปั้น max พร้อมกันแล้วก็มาดวลกันอะไรประมาณนี้ครับผม มาลุยกันต่อครับผม โอเคไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะเพราะว่าไอดีนี้ผมรู้สึกว่ามันขาดตัว buff อมตะครับผมไม่ใช่สิ มันรู้สึกว่าจะไม่มีเกียร์ครับผมก็เลยแบบสู้ยากไปหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็อาศัยการเก็บนะ การเก็บใน collabo ดาคอ collabo นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะหายไปแล้วนะครับผมก็เดือนหน้าก็จะไม่มีแล้วนะเกียร์ก็จะหายากขึ้นนะครับผมอืมประมาณนั้น โอเคครับผม เรียบร้อยรอบแรกก็ชนะไปนะครับผม โอเคลองโอ้ทีมนี้หรอ ทีมนี้ลองดูแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เมื่อไหร่ ไอ ดี นี้จะ max ทั้งทีมนะครับ แต่ก็คงต้อง ก็คงต้องใช้เวลานานนะครับผม อะไรประมาณนี้ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นปีก็ได้นะ ก็ต้องรอกันติดตามต่อไปนะครับ รอ รอติดตามกันต่อไปเนาะ อาจจะมีเป็น อี พี ร้อยอะไรก็ได้ อะไรประมาณนี้ แต่อาจจะไม่ถึง อี พี หนึ่งร้อยหรอกนะครับผม ถ้าถึงก็คงจะแบบผมขยันเล่นจริงๆอะ อะไรประมาณนั้น ก็ผมกำลังคิดว่าผม ผมจะเปิดหาเกียร์แล้วนะ แบบว่าเปิดหาตู้กบมันโอกาสเสี่ยงเกินไปอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยเปิดตอนที่มันแบบเพิ่ม เพิ่มโอกาสจริงๆ แบบเพิ่มโอกาสได้รับกบ hyper อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ถ้าเป็นทีมนี้ผมต้องอาศัยหวัง skill โซเอแล้วผม โซเอตอนนี้ก็ พอจะมีเกียร์ใส่ให้อยู่นะ แต่ว่าไม่น่าจะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผม หวังว่าโซเอผมจะไม่ตายไวอ่ะ คือผมหวังแค่นั้นนะครับผม โอเค โซเอเสียดายที่โซเอไม่มียกเลิกอมตะนะ ถ้าโซเอมียกเลิกอมตะใน skill ที่สองผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม ตอนนี้คือผมกำลังเก็บขนนกไว้อยู่นะครับผมเพื่อทำทีม พี หนึ่งร้อยนะ โอเคครับผมรอบนี้น่าจะแพ้ไปนะครับ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะพัดไปยังไงก็น่าจะสู้ไม่ไหว เดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน เพราะว่าอ่าจะว่ายังไงดีคือ เขา มีอะไรที่ดีมากไปหน่อย ก็คือโยมิมันมี last attack มันก็สามารถทำให้ทีมผมตายง่าย แล้วก็มี คนที่มัธยม อ่าสกัดกั้นไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีสลีสลีดาวิชีกอฟอยู่ แล้วมันก็แบบมันป่วนทีมนะครับผมอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะมีริมูรุเป็น damage ธาตุน้ำขวางไว้อยู่ก็เหอะ แต่โยมิอ่ะมัน damage แรงมากครับผม มันแรงมากนะครับผม ดูดิ ฟันทีเดียวคือแตกกระจุยนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผม ผมลองดูแล้วกันนะ คือตอนนี้ หวังพึ่ง damage โซเอมากมากมากแบบมากเป็นพิเศษ โอเค เริ่มได้ เริ่มได้อยู่ เริ่มได้อยู่ เอาแล้ว โอเคครับผม หู last attack โยมีนี่แรงมาก ผมขอดูเกียร์ก่อน เกียร์นี่ใส่เกียร์อะไรเนี่ยทำไมถึงแรงจัง โอ้โห ก็ว่าอยู่ อย่างนี้นี่เอง ใส่เกียร์อัตราการใช้อัตราการใช้ skill แล้วก็ อ่า ชุดชุดอนุบาลฟุตบะด้วยนะครับ มันอันนี้ก็เลยแบบถึกแล้วก็ damage หนักด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม รอบนี้ก็อาจจะแพ้ เอ้ย น่าจะแพ้แหละนะครับผม ผมก็เล่นไปงั้นๆแหละนะครับผม แพ้ชนะไม่เป็นไรเนาะ โอเค แพ้แค่ซิลิเป็ดครับผม อืม คือผมก็งงอยู่ที่ว่า bot คือ bot อะเวลาผมเล่นเองอะมันจะปล่อยตัวช้า แต่ว่าเวลา bot เล่นให้อะคือมันจะปล่อยตัวเร็วมากๆครับผม คือแบบมันปล่อยตัวเร็วมาก แล้วก็การผลิตแร่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปสองเท่าเลยอะไรประมาณนี้ ถ้าที่ผมสังเกตนะ โอเค อ่ะรอครับผม อ่าลองดูแล้วกันนะครับผมลองโอ้โหน่าจะแพ้ โอเคแพ้เพราะว่าตัวบินก็ไม่เสียศักดิ์ศรีครับผมเพราะว่าตัวบินมันเป็นตัวที่แบบ ถ้าเราไม่มีตัวกันบินก็แพ้ครับผมอะไรประมาณนี้อ่ะลองทีมนี้แล้วกันนะครับ ถ้าผมมีเกียร์ดีๆใส่ให้โคลโบสลามผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม อ่าประมาณนั้นเนาะ โอเค ทีมนี้ก็ตัวเก่าเยอะแต่ว่าก็ไม่ประมาทครับผมไม่ประมาทนะเพราะว่าทีมผมไม่ค่อยมีตัว buff อมตะมีแต่โคนี่นักเรียนนะครับผมแล้วก็โคนี่นักเรียนผมก็ไม่ได้ใส่ อ่าใส่อุปกรณ์ให้มันด้วยนะครับผมยังไม่ได้ใส่เลย ใส่เกียร์นะครับผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็ สำหรับการเปิดเกียร์โคลโบเครยอนชินจังทิ้งท้ายก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ แบบบอกมือโบกมือเลยบ๊ายบายโคลโบเครยอนชินจังเลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีมีเพียงเท่านี้แหละครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย